สวัสดีค่ะ Fang เพชรยนต์นะคะ วันนี้ Fang มีรถเก๋งสวยๆนะคะ มารีวิวค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถใช้งานนะคะ ผ่อนสบายๆ เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ ที่อยากจะแนะนำนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบสาม นะคะ สีบรอนซ์เงินเกียร์ออโต้ รับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าตัดต่อมาแน่นอนนะคะ คันนี้เพชรยนต์ของเราตั้งขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมท้ายคลิปได้เลยนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นไฟหน้า multi reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ กระจังหน้านะคะ ได้เป็นสีเทานะคะ สวยๆเลย คันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับทะเบียนนี้เลยนะคะ สองกไก่พพาน หนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพมหานครค่ะ เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ ใหม่ๆเลยนะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ รับประกันคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วเรียบร้อยนะคะ ติดฟิล์มนะคะ มาให้พร้อมใช้งานแบบนี้เลยค่ะ ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟท้ายนะคะ ใสๆเลย ไฟท้ายใสๆเลยนะคะ โลโก้ตัวอักษรติดอยู่ครบทุกตัวนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพันสิบสาม นะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบสาม นะคะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยให้ สอง จุดด้วยนะคะ ลูกค้า ใครที่มือใหม่หัดขับนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆค่ะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ อ่า ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นเบาะผ้าสีเบจนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าสีเบจ ภายในถือว่าใหม่ๆเลยนะคะ ภายในคันนี้ใหม่เลยนะ ภายในไม่มีช้ำเลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ ได้เป็นเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ แอร์แบบออโต้ด้วยนะ คันนี้ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ สวยๆเลย น็อตไม่มีรอยถูกไขนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเลยค่ะ ภายในสวยๆใหม่ๆเลยนะคะ ภายในไม่มีช้ำเลย คันนี้บอกเลยนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ให้ดูกันชัดๆเลย ข้อดีของเบาะผ้านะคะ เวลาจอดตากแดดไม่เก็บความร้อนนะคะ ลูกค้า จะไม่เก็บความร้อนนะคะ เบาะผ้าข้อดีก็คือเดินทางไกลนะคะ ไม่เมื่อยจะรู้สึกไม่เมื่อยเนาะ เบาะผ้าเขาก็จะมีความนุ่ม มีความนุ่มของเขา อ่ะ เรา Fang พามาดูในส่วนของโครงสร้างด้านหลังนะคะ อ่า ในส่วนของโครงสร้างด้านหลังนะคะ ด้านหลังกว้างๆเลย มาพร้อมกับถาดรองสัมภาระนะคะ ลูกค้า มีถาดรองสัมภาระมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ภายในนะคะ รอยซีลสีเปลือกไข่นะคะ สีเสมอกันแบบนี้ รอยซีลแท้รอยซีลเดิมโรงงานเลยนะคะ เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆเลย ภายในก็จะมีเป็นแม่แรงให้นะคะ ถุงเครื่องมือ แล้วก็ยางอะไหล่นะคะ อุปกรณ์ครบเลยค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ อ่า หัวน็อตนะคะ สวยๆเลย หัวน็อตสวยๆเลยนะคะ น็อตไม่มีรอยถูกไขน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ อ่า รอยปั๊มนะคะ จากโรงงานก็ยังคงเห็นอยู่ชัดเจนนะคะ อ่า เดี๋ยว Fang พามาดูโครงสร้างหน้าตัวรถต่อเลยนะคะ อ่า ในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถนะคะ ลูกค้า พาดูหัวน็อตกันก่อนเลยนะคะ หัวน็อตตามจุดต่างๆนะ อ่า หัวน็อตไม่มีรอยถูกไขเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเลย สีมาร์กจากโรงงานนะคะ ก็ยังคงติดอยู่ชัดเจนนะคะ เครื่องยนต์นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ สี่สูบนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าตัดต่อมาแน่นอนค่ะ ใครที่สนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหา Toyota Altis นะคะ ตัว หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบสาม นะคะ เป็นอีกหนึ่งคันหนึ่งเลยนะคะ ที่น่าใช้นะคะ คันนี้นะเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทค่ะ ภายในจะได้เป็นโทนสีเบจนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าสีเบจ เบาะใหม่ๆนุ่มๆเลยนะคะ ภายในสวยๆไม่มีช้ำเลยค่ะ รับประกันนะคะ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ Fang ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ Fang ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ Fang ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ